สมใจแฟนผีแมนยูปิดดีลสอยแพทริกดอกูจากเลชเช่ ฟาบริซิโอ โรมาโนประกาศ here we go แล้วแพทริกดอกูแบ็กซ้ายดาวเด่นของเลชเช่เตรียมย้ายมาร่วมก๊วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัวพันกว่าล้านบาท ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมชุดแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ตกลงทางวาจากับเลชเช่ได้เรียบร้อยสำหรับการขอซื้อตัวแพทริกดอกูแบ็กซ้ายดาวรุ่งทีมชาติเดนมาร์กตามการรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวแวดวงฟุตบอลที่น่าเชื่อถือนะครับโรมาโนคอนเฟิร์มดีลดังกล่าวผ่าน X พร้อมประกาศวลีเด็ด here we go ว่าดอกูจะย้ายมาร่วมก๊วนปีศาจแดง ด้วยค่าตัว 30 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,080 ล้านบาท บวกกับโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีก 5 ล้านยูโรหรือประมาณ 180 ล้านบาทนะครับ ส่วนเรื่องสัญญานักเตะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นตกลงกันได้หลายวันแล้ว โดยดอกูจะเป็นการเสริมทัพรายแรกของปีศาจแดงในยุคของรูเบน อาโมริม